ไหลย้อนต้องพึ่งผักต้มเขียวๆขาวๆเอาเนี่ยทำอะไรเนี่ย
เอ้าก็นี่ไงผักเขียว
อันนี้มันต้นไม้ นี่ทำอะไรเนี่ย
ๆนี่ไงผักใบเขียว
อันนี้มันต้นหญ้า
แล้วเขียวๆเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
เขียวๆก็คือผักที่มีกากใยสูง
อ๋ออ๋อมะม่วงเหรอ
นั่นมันผลไม้ตาม
เอ้าก็มีอะไรบ้าง
ผักหวานคะน้ากวางตุ้งผักแก้วตำลึงผักบุ้งควรทานตอนมื้อเช้าและมื้อกลางวันต้องเคี้ยวผักเหล่านี้ให้ละเอียด สองถึงสาม นาทีต่อคำก่อนกลืนเพื่อไม่ให้เป็นก้อนจะได้กระจายกากใยอาหารดูดซึมได้ง่าย
ขาวอ่ะคืออะไร
ผักสีขาวอ่ะย่อยง่าย
แก้วมังกรเหรอ
นั่นมันผลไม้ตามมันสีขาวตรงไหนเนี่ย
ก็เนื้อมันไง
ตามขาวนี่ก็คือผักที่มีสีขาวย่อยง่ายกะหล่ำปีผักกาดขาวดอกกะหล่ำปีถั่วงอกรู้ไหมว่ากะหล่ำปีเนี่ยมีการวิจัยว่าสามารถสมานแผลในกระเพาะอาหารเพราะว่ากะหล่ำปีประกอบด้วยซัลเฟอร์ช่วยในการสมานแผลแต่ไม่ควรกินดิบนะควรทำให้สุกก่อนไม่อย่างนั้นอ่ะจะทำให้ย่อยยากท้องอืดท้องเฟ้อตามมา
อ๋อแบบนี้นี่เอง